ออกกำลังกายไปด้วยกันอเล็กไปโรงเรียนแล้วป๊าป๊าไปออฟฟิศแล้ว วันนี้ป๊าป๊าทำงานเข้าออฟฟิศ ก็ออกไปพร้อมกัน เสร็จแล้วแม่จ๋าก็เลย มาออกกำลังกายนิดหน่อยสำหรับวันนี้นะคะ เจ็ดโมงสามสิบสามนาที <coughs> คอแห้งเลย วันนี้มีเวลานิดเดียว ในวันที่ป๊าป๊ามาอยู่บ้านก็ <sighs> มีเวลาไม่เยอะ ก็เลยรีบ มาวิ่งก่อนเลย วันนี้เตาผิงยังไม่ได้ก่อไฟ บอกป๊าป๊าเอาไว้ทีหลัง วิ่งเสร็จก่อนเดี๋ยวไปทำเอง ไม่งั้นเดี๋ยวต้องวิ่งขึ้นไปปิดเตา ถ้าไปปิดก็ไฟมอดหมด ต้องทำใหม่ เอา คือหาวนอนหรอบัดนี้ กลับไปนอนแล้วจะวิ่งต่อดี เออ ร่างกายยังไม่ตื่นเหรอ ได้กาแฟไปแล้วนะแก้วหนึ่ง เมื่อวานก็ หกพันเก้า ออกไปเดินเล่นข้างนอกไปช้อปปิ้ง แล้วก็ อยู่ในบ้าน กว่าจะได้นอนก็ประมาณหกพัน หกพันเก้าเมื่อวาน ถ้ามันได้ขึ้นแล้วมันลงยากนะ เอาออกยากเลยนะ มันไม่ใช่เหมือนตอนวัยรุ่นนะ ประมาณสักประมาณสี่สิบนาทีอ่ะ อืม ไม่เกินแปดโมง อเล็กอ่ะ วันนั้นใช่ไหมที่แม่จ๋าเล่าให้ฟัง เขากินหมกหน่อไม้แล้วเขาชอบ แล้วมันมีเห็ดใช่ไหมล่ะ แล้วเขาเก็บกินแต่หน่อไม้ แล้วเขาไปเล่นกีฬากลับมาเขาถามว่า เออเมื่อวานตอนที่เขากินอาหาร เที่ยง กินผัดมาม่าเขาถามว่าหมกหน่อไม้เหลือบอ เขาบอกเขาจะกินเดี๋ยวตอนเย็นเขาจะกิน เออด้วยความที่ มันอีกวันแล้วเนาะแม่จ๋าก็เลยไม่อยากให้เขากินเราก็เลยกิน เสร็จแล้ว เขาไปเล่นกีฬากลับมาเขาถามว่าหมกหน่อไม้เขาอยู่ไหนมาม่า ก็เลยบอก ก็เลยบอกมามาม่าทิ้ง วันนี้เขาก็เลยบอกว่ามาม่า พรุ่งนี้ฉันจะกินหมกหน่อไม้นะมาสั่น <coughs> แม่จ๋าก็เลยเมื่อคืนน่ะ จะนอนแล้วนะนึกได้เอ้า เขาอยากกินหมกหน่อไม้ก็เลย มาแช่ข้าวเหนียวทิ้งไว้จะนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวหมกหน่อไม้ให้เขาแม่จ๋าจะวิ่งแค่แปดโมงค่ะ แปดโมงแล้วก็ เผื่อไปทำซุปหน่อไม้ แล้วก็ เผื่อไปนึ่งข้าวเหนียวเพราะเดี๋ยวแม่จ๋าต้องไปรับอเล็กจากโรงเรียนวันนี้ป๊าป๊า เข้าออฟฟิศที่เมืองอินสบรุก วันนี้งานเยอะน่าจะกลับบ้านสี่โมงเย็นน่ะ แล้วเครื่องก็ยังไม่มีนะ ก็ จะไปซื้อผัก แมงลักอะไรพวกนี้ซื้อ ต้นหอมซื้อสปินัชซื้ออะไรนะผักโขม เออมาใส่หมกหน่อไม้ให้เขาแต่ว่าแม่จ๋าจะทำหมกกะทิให้เขา ถามว่าหมกกะทิได้ไหมเขาบอกได้เอองั้นเดี๋ยวใส่หมูหรืออะไรให้ ไม่มีหมู ก็เดี๋ยวจะใส่ไก่ไก่นั่นแหละ เนื้อไก่ดีกว่า เพราะว่าใส่หมูเขาก็ไม่กินมันเป็นหมูสามชั้นถ้าเป็นอย่างนี้เขาไม่กินนอกจากย่าง เพราะว่าตรงที่เป็นขาวๆมันๆอ่ะเขาไม่กิน ก็เลยเดี๋ยวแม่จ๋าจะ หมกกะทิอกไก่นี่แหละให้เขา อกไก่สับแล้วก็เป็นหมกกะทิหมกหม้อนี่แหละ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียว ต้องเผื่อเวลาออกไปซื้อของกลับมา มาทำไม่รู้จะทันไหมเนาะแล้วก็ ไปรับเขา ถ้าเขาอยากกินเขาจะถามอยู่นั่นแหละจนกว่าจะได้กินต้องทำ อุ๊ปส์ <coughs> วันนี้แค่นี้แหละ ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ขอบคุณสำหรับคนกดไลค์ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆนะคะ วันนี้สี่สิบนาทีพอแล้วไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะแม่จ๋าไม่มีเวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ <coughs>